โอ้ยก็ไม่ไปมองหรอกเสื้อ
อ่า
ก็รู้นี่เห็นเลยเห็นเลยตรงนี้
<chuckles>
โอกาสวันอโศกรำลึก
เออ
ค่ะ
เออ
มีความรู้สึกอย่างไร
อ๋อ ค่ะ ดีใจมากที่ได้มา
เขาเห็นอย่างนี้
ปฏิบัติธรรมที่นี่อะไร ค่ะ อืม
แล้วก็ ถ้าถ้าได้พบพ่อครูนี่มีอะไรอยากจะบอกพ่อครูไหมคะ
อ๋อ อยากจะบอกว่า อืม อยากจะทำความดีถวายท่านเนาะ ค่ะ ปฏิบัติ อืม
เก็บกระปุกสุดท้าย
ก็วันแบบ จะพยายามรักษาศีล
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ศีลห้าเนาะ
จดยังไงอีกอะเนี่ย
ให้ศีลห้าให้เคร่งขึ้น ปฏิบัติให้ดีขึ้นน่ะนะ
มันไม่ถูกที่แม่จดไว้เนี่ย
อืม
จดเบอร์ยังไงเนี่ย
<laughs> สาธุ <chuckles>
เนี่ยมันไม่ถูก